มาดูคุณดีมวาดรูปกันนะครับ
เขาเรียกว่าทำแบบหมวดจริงจัง
<laughs> มาดูคุณดีมวาดรูปกันนะครับ ในณตอนนี้
ดูทุเรศทุเรศจริง
<laughs>
หมวดจริงจังเว้ย
หมดจริงจัง
แล้วมันลบเส้นได้ไหมเอาลบเส้นไม่ได้เสร็จกูละมึง
<laughs>
<laughs> ดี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 เอาชิบหาย
โอ้ย พี่ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ลองไปดูคลิป เดี๋ยวพี่ลองไปดูเลยนะ พี่ลองไปดูในคลิปของผมอะ ผมจะอัพคลิปไปคลิปหนึ่ง พรุ่งเนี้ย แต่อาจจะลงคลิปดึกหน่อยนะ
นี่ สีดำ ไป
ก็นะครับ
ลงไป
ณตอนนี้คุณ
ต่อวะ แล้วก็
ก็ณตอนนี้คุณดีมเขาก็
ลงไปนี่ต่อ และเราก็
วาดภาพอยู่นะครับ ตอนนี้
ลืมอีกแล้วตรงนี้ด้วย
นะฮะก็เขายังไม่รู้ตัวผมแอบถ่ายอยู่นะตอนนี้ <laughs> สะใจเว้ย
มันดูเป็นไงบ้างอะ
พี่ดีม
ฮะ
วาดถึงไหนแล้วพี่
เนี่ย
ทำไมไม่วาดคอกับ ตัวด้วยอ่ะ
จะให้วาดด้วยเหรอ
เออ
คอนะ คอกูเล่นแม่งเงี้ย
โอ้ย
มันดูยาวไปไปได้ประมาณนี้
เออสนุกเว้ย
มันสนุกไง
<laughs>
นี่เนี่ยนี่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าเล่นแบบมั่วเอา
อาจจะปิดไมค์เป็นบางช่วงนะ
ทำไมอ่ะ
ไมค์ช็อต
นี่เรา โอ้นะ
จริงๆ
อืม
ก็นะครับ ก็ตอนนี้คุณดีมเขาก็แบบ
เดี๋ยว เส้นเดียวก็สามารถทำให้เราร่วงได้
วาดภาพแล้วโอ้ฟักกูยุด้วยเว้ยเออ นะครับเออณ
อะไรต่อ ก็เริ่มตกคืออย่างนี้
ปัจจุบันนี้ผมก็มาดูคุณดีมเขาแบบ
มาอย่างนี้มาอย่างนี้
นะ ก็กะว่าจะถ่ายคลิปอยู่แล้ว
มาอย่างนี้ โอเค
<laughs> เออต่อต่อต่อ
ว่าเล่นมั่วสู้ๆแล้วนะครับ
เออพี่ <laughs>
ดูประหลาดประหลาดไงไม่รู้อ่ะ
น่ารักว่ะ
เออเอ๊ะแต่ภาพจริงๆไม่ใช่อย่างนี้นะไม่นะเอิญนะ
<laughs> เออ
ภาพจริงๆที่พี่ว่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยแต่อันนี้มันเป็นแบบ
ภาพในคอมไง
คือคือเล่นไม่เป็นอ่ะ
เออเล่นไม่เป็นเนาะ
เล่นไม่เป็นแต่กูวาดเล่นแหลกนะเนี่ยดูดิ
อืม
แต่โค้ดอะไรเคาะแต่ในคอมมันโค้งกว่าที่พี่ใช้ในวาดจริงอีก เนี่ย
อืม
จับแม่งเลยนี่ปั่นใจ
อืม
นี่ กดนิดนึงเพื่อน ลงมานิดนึงเอาประมาณนี้ ลงไป
อืม
นะ เนี่ย
อืม อืม <laughs>
จับเล่นแล้ว
โอ้ยพี่เอ้ย
อะไร
ผมขอถามหมากับเต่าอะไรกันก่อนกัน
ทำไม
ผมถามมะเนี่ย
เพราะอะไรทำไมหมากระเต่าเกิดก่อนกันน่ะ
เออ
เรายังไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ผมรู้เต่าเกิดก่อนพี่
เพราะว่า
เพราะว่ามันเคยมีเต่าอยู่ในเกมอาร์ค
เฮ้ย เส้นที่ขาดเราก็สามันก็สามารถทำให้เราวืด ดึงขึ้นไปดีอ่ะ ดูประหลาดประหลาดอีกแล้ว
<laughs>
รู้สึกรูปภาพมันดูประหลาดประหลาดนะ
มือคล้ายกล้วยอ่ะ
ประหลาด ฮะ
มือคล้ายกล้วยอ่ะ
เออใช่ ถ้าถ้าล่างอะวาดได้แต่อันนี้มันไม่ล่างไงนี่คือวาดแบบด้นสดไง
อืม
ดูประหลาดประหลาดก็ไม่รู้ คือถ้ามันล่างในนี้ได้ก็คงล่างไปนานแล้วแหละ
พี่ดีมก็วาดมาสักพักแล้วนะพี่
อ่าทำไม
ไม่เหนื่อยบ้างเหรอเป็นผมผมเลิกไปนานแล้วนะ
ไม่เลิกเว้ย
ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
ไม่เหนื่อย ทำไมอะ เรื่องอะไรตัวจะเหนื่อยอ่ะ
อืม แป๊บนึงพี่ผมขอเป็นไมค์ก่อน
บอกว่าหนึ่งพันก่อน
ก็นะตอนนี้คุณดีมเขายังไม่รู้ตัวครับว่าผมแอบถ่ายอยู่นะครับ
แต่มันได้คนเดียว เออ
เขาก็วาดมาสักพักแล้วแหละนะฮะ กว่าจะลงสีได้กว่าวาดหน้าเสร็จนะฮะเล่นไปสิบนาทีหรือไม่ก็ยี่สิบนาทีเลยแหละ ผมก็มานั่งดูสักพักแล้ว
อืมดูประหลาดประหลาดอีกแล้ว
ก็นะ ก็ถือว่าขำสนุกใช้ได้ <laughs> เออมา
อืม
ฟังมาดูกันต่อเลยฮะ
สีเดียวกันหมด
พี่เดม
ฮะ
พันเงินน่ะนะก็สุ่มอีกตัวฮีโร่ เออกะ
ลงเงามั่งดิพี่
ว่า ฮะ
ลงเงาอ่ะ
ลงไงอ่ะ
เอาเพิ่ม layer มาอีก layer นึงกับพี่ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปลบไอ้นี่ก่อนอันนี้ก่อน
ผมไงเหี้ยละถ้ามึงได้อวตารกากเลย
แล้วพี่ก็กดตรงที่หน้าแล้วมาระบายใน layer ที่พี่เพิ่มพี่เพิ่มขึ้นมา
กดตรงหน้าคือนี่นะ
เอาไปที่ layer เส้นนะพี่
อะไรเส้น
เออแล้วก็กดไอ้ไม้กระทา
ตรงหน้านี้
เออ
นี่นี่ เสริมเส้น
เนี่ยเราก็กดไปกดไปเออ กดเออ
อืม
นั่นแหละพี่เราก็กดไปที่ layer ที่เราเพิ่งเออแล้วก็เอาทำให้เนี่ยพี่ ไม่คือทำให้มันขึ้นกว่าเดิมมาสีผิวอะ
เนี่ยนะสีดำแม่งเลยได้ป่ะ
ก็แล้วแต่พี่จะคิดอะ
เอาไงแล้วเราเลงไปเลยใช่ไหม ยังไงเราเลงเงี้ยแม่งเลยเหรอ
ไม่ใช่ละเลงแบบนี้พี่
ยังไงอ่ะ
พี่ เลื่อนขึ้นไป
อ่ะ
ไม่ใช่เลื่อนนี้
ซึ่งทำไม วีที
นี่
อาร์ เพลงกู
ไม่ใช่
ใจเลย
เออ
เป็น
เห็นบัตรไหม
เดี๋ยวกูไม่ได้ติด
เออนั่นแหละ
เนี่ยเหรอ ไง
เออลองปัดดูดิ
ปัด
นั่นแหละ
แรงเงาแบบไอ้ขี้เกียจ
<laughs>
แรงเอาแบบไอ้
พี่ พี่
ที่นะ
ลองคลิกขวา
อืม
แล้วก็ไปนี่นิดนึง เนี่ยไปตรงนั้นอีกนิดนึงพี่ตรงเนี้ย
เนี่ยนะ
พี่หญิงจะเล่นทอม
เลื่อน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 
เล่นด้วย
ไม่ใช่เลื่อนตรงนั้นพี่เลื่อนตรงสีอ่ะ เห็นตรงปุ่มสีไหมพี่
ปุ่มไหนอ่ะ
สีดำอ่ะสีดำอ่ะปุ่มสีสีดำอ่ะ
ไหน เนี่ยนะ
ข้างบนอ่ะ
นี่
บนอีกไอ้สี่เหลี่ยมอ่ะพี่
นี่ เนี่ยเหรอ
ตัวในสี่เหลี่ยมอ่ะ
เนี่ยเหรอ
เออเอาเข้าไปอีก ไม่ใช่เข้าไปตรงนั้นพี่เข้าด้านข้างอ่ะ
เนี่ย
เออ เออนั่นแหละพี่แล้วก็ใช้บัตรไอ้นั่นเลยเลยละเลงได้เลย
ละเลงแล้วมันเราเลงเว้นวรรคได้ไหมไม่ต้องแบบละเลงแบบธรรมดา
ได้
เอาไม่แรงแรงเอาแบบไอ้ขี้เกียจ
<laughs>
เกียจ
เงี้ยเงี้ย
มันยากว่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวส่งคลิปให้ดูอ่ะแม่งเป็นคนวาดคนเร็ววาดคนเร็วอ่ะ ทำดู
พี่เดี๋ยวผมส่งคลิปให้ดูไหม
อะไรอ่ะ
คลิปที่พี่วาดอ่ะ
แรงเอาแบบไอ้ขี้เกียจ
<laughs>
ขี้เกียจจริงๆดูออกมาโคตรเละเลย เพิ่งเริ่มเล่นครั้งแรกกูยังไม่รู้เลยวาดยังไงเล่นได้เป็น
อืม วาดให้เสร็จไวๆแล้วพี่
ฮะทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเรนเดอร์คลิปนาน
นี่อ่านอ่านคลิปอยู่ใช่ไหมน่ะ
เออ
กูอ่านถึงวาดได้เป็นอ่ะ
<laughs>
แต่ชีวิตจริงวาดดูดีกว่านี้อีก อันนี้แม่งอยู่ในเนี้ยวาดยาก
วาดเสร็จแล้วเลยพี่เดี๋ยวผม render คลิปนานเนี่ย
มันดูตลกตลก
ที่ผมปิดไมค์ไปบางช่วงอะเพราะไปแบบพูด
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันตลกตลกมันไม่รู้อ่ะ
<laughs>
ประหลาดประหลาดดีไม่รู้
หึ
ขอเล่นขีดหน่อยดีกว่า
เอาตัดมาดิ
จับมันลงมาเลยอ่ะ
เออพี่ดีมผมถ่ายผมถ่ายคลิปพี่ได้สักพักแล้วล่ะ
อ่า เฮ้ยคนใช้เป็นมั่งดิเฮ้ย
เออ ที่ผมปิดไปไปบางช่วงอะพี่นั่นแหละ
ไอ้พูด
ไปพูด <laughs> โอ้ยสนุก สนุก
เนี่ยเจอกู
สนุกมากๆพี่
มันเล่นยังไงวะ
เอออาบน้ำแล้วนะพี่
แล้ว
เฮ้ยสนุกเว้ยดูพี่ดีมเขาว่านะ
อ่า แต่ชีวิตจริงยังไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม ชีวิตจริงไม่ได้วาดอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ชอบเป็นพี่กินหมดนะ
ร้องอีก ไอ้เลว
นะ
โอ้
วาดไงวะ
จะเปิดเอง
อย่างนี้แหละครับ แล้วไป layer แรกใช่ไหมแล้วอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว
โอ้ยพี่สนุกใช้ได้เลยเนี่ย
แต่ว่ามันเฉพาะตัวไม่มีขายเนี่ย
ทำคลิปเพื่อความ
แล้วมึงดู
แล้วทำไมสีเขียวมันแปลกๆวะ
โอเค
เดอะฮักเหรอพี่
ดูดิ คือจริงๆอ่ะรูปหน้าตาอะไรได้นะเว้ยแต่โครงหน้าประหลาดมาก
คอพี่
ไหม
เจ็ดร้อยแปดสิบ
ดิกลับไปดีก่อน ขอเลื่อนปากคำกันดีกว่า
เราซื้อตัวให้บาสอีก
พี่เอิร์ธเต้นมาเนี่ย
เล่นรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอถ่ายคลิปของที่พี่ดีเขาวาดจบก่อน
ตอนนี้ยังไม่พอซื้ออวตาร
ปัญหาคือติดปัญหาคือมันวาดยากมากผมบอก
เอาไปแต่ตัว เอาไปแต่ตัวแพงๆเลย
เออสำหรับคนที่ใช้ได้ถ้าใช้ไม่เป็นมึงอย่าเล่น เฮ้ย
โหสนุกเว้ย
ยากเว้ย
เนี่ยสุ่มประกอบด้วย แอลอี
อืม
และ เอชดี
นึกภาพดิ
ถ้าเป็นไอเล็กหนักกว่านี้อีก
มีแค่ limited กับ holiday
ฮะ
ถ้าจะเป็นเมาส์ปากกายังพอว่านะอันนี้เป็นเมาส์เมาส์เมาส์แบบที่จิ้มเนี่ยดูดิ ดูดิเละแล้วเนี่ย
อันนี้เมาส์หนูใช่ไหมพี่
ใช่
เอาพี่รีบรีบวาดเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวผม render คลิปนานพี่
นี่ เล่นแหลกเลยตอนเนี้ย ยังไงวะ
เอ้ยมีมีสิทธิ์เปิดได้ตัวศูนย์บาทเลยเลย เดบูดเดบูดวันนี้กี่วัน
เฮ้ยเอิร์ธ
หืม
มันกากมาก
มันใช้ยังไงวะ ที่เห็นมันทำคลิปที่มันอย่างเงี้ยเออเนี่ยที่มันเอาสีออกมาแล้วมันให้มันกลับเข้าไปอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ
นี่นะ พี่มีเดฟคิดมาด้วยไหม
ลบไงพี่ ลบไง ทำไมอะ
พี่มีเดฟล่างคิดมาด้วยศูนย์บาท
ก็คือพี่ฮะ
ศูนย์บาท
เอาจริงดิ
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องเข้าไปรับละ
ต้องลองไปไปยายหญิง
เฮ้ยกูต้องเข้าไปรับละ พี่
กดซื้อได้เลยเหรอ
หืม
ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ